บ้านโนนคูน อำเภอยางซุ่มครับศรีสะเกษครับ ป.ธนวัฒน์ครับ เป็นไฟมาจากบ้านโนนคูนนะครับ อำเภอยางซุ่มจังหวัดศรีสะเกษครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับป.ธนวัฒน์ครับ ลุ้นรอเชียร์ครับ บักทุเรียนบักเงาะกะ นี่53 536ครับมีใบเบิร์ดครับรอลุ้นรอเชียร์กันไป
รอบสามมาแล้วนะครับ ขึ้นสูง
คาบักเงาะ 36ครับ
ลงซาซาทำคะแนนดีหลาย ไปทีมงาน ป.ธนวัฒน์จงโชคดี 3 2 1ไป
ไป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 ให้ได้ไปให้ได้ไปอีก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 
ไป
ไปอีก
นี่เลย
ที่รี่เลยครับไปแล้วครับ
เป็นเกลียว ไปดี กับเป็นบั้งไฟที่
โอ้ยสุดท้ายเป็นเกลียวครับ
บินสูงนะครับ
บินสูงครับ
เกี่ยวยอด
เกี่ยวยอดครับ
เบิ่งนะท่านเด้อเป็นบั้งไฟจึกจักนะครับ
จึกจักเกี่ยวยอดครับ
เนื่องจากหมุนรอบจัดการทะลุทะลวง สิเป็นรูปลักษณ์แบบใดรอฟังผล
พ่อสวยครับ
ดันโต
โอ้ยเขาดันครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิกตัวใหญ่นะ
ไอ้ยา โอ้ดันโตครับเป็นไฟดันโตครับ
ครับ ได้มากหนึ่งสมัยโปรดติดตาม
มากหน่อยทำได้
เลข 50 60เลขหมวก60ผ่านไป
60ผ่านไป
อีก300ปอก ถ้าบริ300ได้เกิดไปยังดี
เฮ้อ รุ่นเกิบก้อนขันแรกครับ เห็นตัวใหญ่ครับ มันดันลงมาครับ
บอกท่านเลยว่า
ล่อ เบาเย็นตัวเย็นขิ้งเย็นครับเหล้าเย็นครับ
หางนั่นคือหัว หัวเป็นหางปลายหางเป็นตัว เวียนตัวหมุนรอบจัดจัด
หมุนรอบจะจัดครับล่อเหล้าเย็นขิ้งเย็นครับเพื่อดีขึ้นครับ
รูปลักษณ์แบบไหนเบิ่งกันไป
เบิ่งกันไปก่อนครับ
พี่น้องแฟนพันเตีย เป็นพี่น้องที่ มีความอดทนสูง นะมีความอดทนสูง
รอลุ้นรอเชียร์ครับ
ทางทีมงานของเพชรน้ำค้าง
รอลุ้นรอเชียร์กันไปยังอยู่สูงเติบอยู่ครับ
125แล้ว
125ผ่านไป
110แล้ว
130ผ่านไป รอลุ้นรอเชียร์ครับ 140 ผ่านไป
แฟนพันเตี้ย พี่น้องเจ้าของบั้งไฟ พี่น้องผู้ไล่โปรดรับทราบ
150 ผ่านไป
แฟนพันเตี้ย ข่าวดี ข่าวดี หมวกบ่ฮอด
หมวกบ่ฮอดครับ
แฟนพันไล่ ลุ้นเกิบ ลุ้นเกิบ นี่คือลักษณะของเจ๊แดงทำงานนะครับ
โอ้ครับ ลุ้นเกิบครับ
อ๋อ บ่ได้เดี๋ยวมา
ลุ้นเกิบครับ ลุ้นเกิบ
เดี๋ยวก็ถึงก้อนหิน
ลุ้นเกิบครับ ตอนนี้ครับ
ไปแห้งนะ
ลุ้นเกิบครับ ลุ้นเกิบ
ว่าซั่น เบิ่งกันไปนะครับ
เบิ่งกันไปครับ ลุ้นเกิบครับ ลุ้นเกิบ ระทึกอีกแล้วครับ ป.ธนวัฒน์ครับ
ควันติดมาตลอดเลย
ควันยังติดตลอดครับ
195
195 ผ่านไป
ตำแหน่งหางเครื่องฟ้าขาว
200 ผ่านไป
บ่ต้องไปนั่นนี่ รุ่นเลข 300 เบิ่งนะครับ
โอ้โห ครับ รุ่นเลข
เป็นหยังคือบ่ว่าเชิญรับประทาน เพราะว่า เนื่องจากตุ๊เจ้าสิบ่สนใจ
เฮ้อ
205
ก็ได้ครับ ไปแพ้ เพราะว่าตำแหน่งหาง
60 ผ่านไป
60 ผ่านไปครับ
รุ่นหนักนะครับ
หนักครับ หนัก หนัก เป็นบั้งไฟน่าสิแพ้แล้วล่ะครับ
70 ผ่านไป
70 ผ่านไปครับ
กระตุกไปของที่เพื่อน ป.ธนวัฒน์สูบซ่าตลอดทาง
80 ผ่านไป
สูบซ่าตลอดทาง
มีควันออกตลอดครับ
ตลอดนะครับ ตอนนี้กำลังจะ 85 เด้อเด้อ
85 ผ่านไป
กำลังจะ 85 ฟังคนแหบอกไปเรื่อยๆ
90 ผ่านไป
นะ
โอ้ มันต่ำ
แต่ 20 50 ก็แพ้นะครับ แพ้นะครับ ทางทีมงานก็ยอมรับแล้วนะครับ 300 ผ่านไป
300 ผ่านไปครับ แพ้ครับ แพ้ ดูแล้วสู้บ่ไหว
อย่างทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา
ตามลงมา
ตึ้ง 315
315 ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ